มาครับมาดูว่าโอ้โหจังหวะนี้ราฮิมสลิงเปิดไปโอ้โหโดนเสียบยังไงกรรมการชี้ไปไหนครับนั่นโอ้โห จังหวะนี้ราฮิมสเตอร์ลิง เป็นทางน่าจะเป็นแมตต์โรสลามนะไปเสียท่าโอ้โหราฮิมสเตอร์ลิงโอ้โหพุ่งได้มากเลยเราอยู่กับอีไซสตูดิโอครับวันนี้เรามาดูไฮไลท์ของนัดพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนกันหน่อยดีกว่าครับแมนซิตี้เจอเบรนท์ฟอร์ดแมนซิตี้ลงมาเป็น 4-3-3 นะครับแอนเดอร์สันโมโรเลสคู่เซนเตอร์วันนี้เป็นทางรูเบนดิอาร์คู่กับจอห์นสโตนนะครับด้านซ้ายเลือกเป็นลาป็อกเอาคานเซโลไปยืนขวานะมิดฟิลด์ตัวกลางนี่จัดใหญ่ครับแบร์นาโดซิลวาโรดี้ kevindebruyne หน้าเป้าวันนี้เลือกใช้มาเรสโฟเรสแล้วก็สเตอร์ริงนะครับส่วนของทางเบรนท์ฟอร์ดผู้รักษาประตูดาวิดเรยาครับคู่เซนเตอร์เป็นอาจายืนคู่กับทางประตูเจนเซ่นครับด้านซ้ายเป็นอีธานปีนอกส่วนด้านขวาเป็นแมตต์โรสราฟนะหน้าเต้าวันนี้ใช้เป็นทางชานอสส่วนด้านซ้ายขวาเป็นลิโคเฮนรี่กับคานอสนะครับ drop ไบรอันเอมูโมไว้ตรงกลางยังเป็นคริสเตียนนอร์จาร์ดครับวันนี้แมนซิตี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่แอนเดฮัทครับจังหวะแรกแมนซิตี้ได้ขึ้นมาก่อน kevindebruyne โยนเข้ามาจังหวะนี้บอลมาอยู่ที่ลาป็อกยิงเนาะ ลาป็อกบอกว่าไมเกรนแทบแตกนะจังหวะกดด้วยขวาของทางราป็อกเนี่ยบอลมันไม่โค้งนะครับยิงแบบแป๋งๆนะบอลมันกระนอนกระนอนเจียดเสาไปนิดเดียวนะครับจังหวะถัดมายังเป็นแมนซิตี้ครับมาเรสโยนเข้าไปลูกนี้มงสกัดออกมาได้เอาแล้วเหมือน kevindebruyne จะเสียแค่คริสเตียนอจัดยิงเอาไปติดเขาคันเซโลครับบอลปอกแป๊กปอกแป๊กไปเข้าสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงสปินขึ้นมาจังหวะนี้จะขึ้นโดนเสียบยังไงกรรมการโอ้โหชี้อีกแล้วครับแมนซิตี้จังหวะนี้ราฮิมสเตอร์ลิงนะโอ้แมนโลซาราไปเสียเหลี่ยมใส่สเตอร์ลิงนะสเตอร์ลิงถึงบอลก่อนนะครับใช้คำว่าเก่งตูดรอเลยนะครับโอ้โหแล้วสลับไหลมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะแล้วคนยิงเป็นริยาดมาเรส 9192 กดด้วยซ้ายหายไปเลย เอาแล้วครับประตูเบิกร่องของทางแมนซิตี้มาแล้วครับได้จากลูกจุดโทษนะข้ามขึ้นมาแมนซิตี้เอาจังหวะนี้ไปเสียบอลครับตัดบอลเข้ามาตรงกลางออกบอลมาทางซ้ายสุดตวัดยิงเข้านี่ก็ยังไปติดทางแอนเดอร์สันโมเลยิงซ้ำก็ยังไปติดทางราปอกนะแล้วเหมือนแอนเดอร์สันโมราเลสเนี่ยจะเจ็บด้วยนะครับจังหวะแรกเป็นทางโอเยนกานะครับ คือจังหวะยิงเนี่ยเหมือนมันจะล้มแล้วด้วยเนาะและข้ามมาครึ่งหลังกันเลยครับแมนซิตี้ได้ขึ้นมาอีกแล้วครับบอลมาอยู่ที่สเตอร์ลิงสเตอร์ลิงไปที่เจ้าคันเซโลเจ้าคันเซโลบอลแบบดิจิตอลเราสับหนึ่งสับสองเข้าขวายิงลูกนี้ก็ยังเข้ามือดาวิดรายานะโอ้โหการโยกหลอกแบบดิจิตอลของทางเจ้าคันเซโลนี่หายเลยนะลบ3เลยนะ ลูกถัดมาเอาลูกนี้ส่งคืนหลังครับบอลมาอยู่ที่ดาวิดรายา ลายาค่อยๆเซตบอลลูกนี้เล่นยากซะแล้วครับคืนหลังมาอีกทียังไงเอ่ยลายาขาสั่นเอาคืนให้สเตอร์ลิงสเตอร์ลิงยิงจังหวะนี้บอลไปเข้าทางเดวินเดอบรอยแปดเน้นๆหายเลย เอาแล้วระก็เอาจนได้เอาจริงๆความผิดพลาดนี่ก็ต้องเป็นดาวิดรายานะผู้รักษาประตูไปเล่นยากเองนะครับแล้วลูกนี้จังหวะแรกเนี่ยเซฟการยิงของทางราฮิมสเตอร์ลิงไว้ได้แต่จังหวะ2เนี่ย kevindebruyne ใช้คำว่าปั่นแบบโค้งๆนะครับบอลเฉือนเสียบเสาเข้าไปจังหวะถัดมาแมนซิตี้ยังได้ขึ้นมาอีกทีครับบอลมาที่สเตอร์ลิงสเตอร์ลิงไปที่เดอะบอยเดอะบอยจัดมาที่เจ้าเจ้ายิงด้วยขวาลูกนี้แฉลบออกมาจังหวะนี้จะซ้ำดาบสองเข้าไปก็โดนปัดลงไปได้นะโรดี้นะ ดาวิดลายาบอกพอพอแล้วนะครับสุดท้ายจบเกมกลายเป็นทางแมนซิตี้เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้2-0นะครับเป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับผมสำหรับพรีเมียร์ลีกวันนี้ถูกไม่ถูกก็ดูได้นะครับสดที่นี่ที่เดียวที่ True Vision